สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเอง วันนี้ฤกษ์งามยามดีนะคะ มีส่งมอบให้ลูกค้าอีกคนหนึ่งค่ะอ่าเป็นของ เอฟ ซี หัวหน้าเรานั่นเองนะคะ เอฟ ซี ป้าแคทค่ะ เลือกใช้เป็นรุ่น สอง ประตู V-Cross สี่ สี่ สาม ศูนย์ Z สีเทาแลมโบค่ะ เดินทางจากจังหวัดเชียงใหม่มานะ อ่า ก็ซื้อเป็นชื่อแฟนนะคะ พี่ทิพย์วารีนะคะ แต่ เอฟ ซี ของหัวหน้าเราก็คือพี่สาครนั่นเองค่ะ วันนี้เดี๋ยวพาทุกท่านมารับชมบรรยากาศนะคะ ในการส่งมอบในวันนี้ไปด้วยกันนะคะ ไปค่ะ นี่เลยกับสองประตู V-Cross สี่ สี่ สามจุดศูนย์ Z สีเทาแลมโบนะคะ ลูกค้ามาแล้วนะคะ เอาสองประตูอีซูมานะโอ้นี่ไงมาแล้ว เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะพี่สาครเดี๋ยวเชิญข้างในก่อนเดี๋ยวเอากาแฟให้ <laughs> เออก็พอประมาณนี้ก็จะมีเส้นการระยะ ประมาณนี้ระยะปลอดภัยระยะอันตราย ถ้าเป็นเพศนี่อันนี้จนแล้วนะเจ้าเออเออประมาณนี้จะปลอดภัยอยู่เนี่ยถ้าอันเพศจนแล้วเนี่ยแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเส้น ตะตีกระจกได้เจ้าใช่แล้ว อย่างอื่นก็อันนี้จะเป็นไฟฟ้ากระจกหลัง เวลาเปิดแอร์กดปุ่ม เอ ซี ตัวนี้นะเจ้าบ่อันแอร์จะไปเย็น
อ๋อ
แอร์แอร์เจ้าเปิดแอร์กับวิธีการใช้งานที่ถูกต้องก็คือ เปิดปุ๊บเปิดพัดลมให้สุดเปิดน้ำยาแอร์ให้สุดเมื่อห้องโดยสารเย็นแล้วปลดน้ำยาแอร์มากึ่งหนึ่งพัดลมมากึ่งหนึ่งประมาณนี้เจ้าแต่ก่อนจอดเพื่อรักษาให้แอร์บ่อับนะเจ้าก็แนะนำให้ปิดน้ำยาแอร์แล้วก็เปิดพัดลมแอร์จนสุดเลย เพื่อพัดลมแอร์จะได้เป่าน้ำยาแอร์จะตกค้างในช่องแอร์ออกมาทั้งหมดใช้งานระยะยาวแอร์เฮาจะบ่เหม็นเจ้าเป็นเทคนิคเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะอันนี้รอฤกษ์งามยามดีเก้าโมงสิบเก้านาทีนะคะ พร้อมเดินทางกลับก็แถมเบียร์ให้หนึ่งลัง <laughs> ไปเมาส์กันเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง อืม เด็กๆขี่คันใหม่หมดเลย ไปเป็นคู่แม่นิดนึงแม่ง่วง เฮงๆมันๆหัวหน้าแคทกับ เอฟ ซี ของเขาป้ายแดง อันนี้เป็นคู่มือใช้งานป้ายแดงค่ะพี่สาครสวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ด้วยกันเช่นเคยนะคะ กับเซลล์ใหม่อีซูซุเชียงรายเรื่องสำนักงานใหญ่และสีแสนดีค่ะ วันนี้นะคะมีฤกษ์ดีนะคะ วันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะฤกษ์งามยามดีส่งมอบรถใหม่นะคะ ป้ายแดงให้กับพี่ทิพวารีผาใจค่ะ เป็น เอฟ ซี ของทางหัวหน้าปีใหม่เองนะคะ ก็คือทุกคนน่าจะรู้จักบ้างแล้วนะคะ กับเซลล์ป้าแคทนะคะ เป็นหัวหน้านะคะเซลล์ป้าแคทก็จะรับลูกค้ามาแล้วก็ให้กับทีมงานเราขายต่อค่ะแล้วก็วันนี้นะคะต้องสอบถามนิดนึงนะคะขออนุญาตสัมภาษณ์พี่สาครละกันนะคะพี่สาครรู้จักหัวหน้าปีใหม่มาจากช่องทางไหนคะ
TikTok ครับ
TikTok ติดตามมานานหรือยังคะพี่
สองสามปีแล้ว
สองสามปีแล้วใช่ไหม
นานนานมากเลย
เออแล้วก็กว่าจะตัดสินใจซื้อรถคันนี้ค่ะสอบถามที่ไหนมาบ้าง
หลายปีแล้ว
หลายที่ปกติซื้อที่ไหนคะก่อนหน้านี้
เรียก
กรุงเทพกรุงเทพตลอดเลยพอรู้จักกับป้าแคท
ใช่ ก็ย้ายมาออกที่เชียงราย
ก็เลยตั้งใจเลยตั้งใจเป็นมั่นเป็นเหมาะเลยจะออกกับป้าแคทอย่างเดียวเลยนะคะก็ถือว่าเป็นโชคดีของเซลล์ปีใหม่ไปนะคะยังไงก็ขอบคุณพี่สาครกับพี่ที่บาวีมากๆเลยที่ไว้วางใจให้ปีใหม่ดูแลนะคะแล้วก็ ในส่วนของรถใหม่เนี่ยค่ะขออนุญาตสัมภาษณ์นิดหนึ่งทำไมถึงเลือกใช้เป็นอีซูซุมาใช้แล้วทั้งกระบะทั้งรถใหญ่ด้วย
ก็เอาในส่วนตัวครับคือผมชอบอีซูซุครับแล้วก็ประหยัดน้ำมัน
ประหยัดน้ำมันใช่ไหมคะแล้วก็จะเป็นลูกค้าอีซูซุต่อไปเรื่อยๆนะคะเออก็สำหรับวันนี้นะคะในเรื่องของการบริการนะคะไม่ว่าจะเป็นปีใหม่เองหรือว่าหัวหน้าบริการเป็นยังไงบ้างคะ
ครับเป็นไฟอีซู บริการดีครับ
ดีอยู่ใช่ไหม
ครับ
ไม่ได้เตรียมนะ
ไม่เตรียมครับ
คะแนนเต็มสิบให้เท่าไหร่คะ
ให้สิบไปเลยครับ
ให้เต็มสิบเลยนะคะโอเคยังไงก็ขอขอบคุณพี่สาครกับพี่ทิพย์อารีมากๆเลยนะคะที่ไว้วางใจให้กับอีซูซุเชียงรายนะคะเซลล์ปีใหม่แล้วก็หัวหน้าได้ดูแลนะคะยังไงก็สำหรับรถใหม่นะคะก็ยังไงก็ขอให้โชคดีนะคะร่ำรวยเงินทองนะคะขับขี่ปลอดภัยนะคะก็ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งแล้วก็มาอุดหนุนกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเจอกันที่หน้านะคะนางหมอ หมอก็ หมอก็รถไหมนางหมอ เหมาะค่ะ ขอบคุณมากนะคะพี่สาครกดไลค์นิดนึงกดไลค์นิดนึงขอบคุณค่ะขับขี่ปลอดภัยโชคดีทุกการเดินทางค่ะ อ่ะปิดประตูให้ค่ะ เจ้าของรถขี่กันเก่า ขอบคุณเป็นนักขอบคุณหลายๆ โอเคขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะบ๊ายบาย ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย